ต่อไปก็เป็นซองที่2เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ใบอะไร นี่ท่านบิลาบ ไอ้เมื่อกี้เราพูดผิดนะเนี่ยเมื่อกี้เรา อ๋อคลิปแรกเราพูดผิดต้องมาคือ พิโกโลใช่พิโกโลตอนเด็ก เมื่อกี้เราดูผิด เอาอันนี้พิโกโล อ๋อ นี่พิโกโลตอนเด็ก นี่บีลาบตรงนี้ นี่เท่าเต่า เท่าเต่าตอนปลอมตัว นี่ ลูกแก้ว4ดาว นี่ยำฉา โอเค ต่อไปก็เป็นซองที่3เรามาลุ้นซองที่3ต่อเลย ว่าจะได้อะไร นี่ซองที่3อันนี้ชาวนา โอ้แต่ชาวนาพลังเยอะมากเลยอันนี้พลัง โจมตี 40,500 พลังป้องกัน 40,000 โอ้ ชาวนานี่พลังเยอะจริงเลย นี่อันนี้ใบ ยาจิโรเบะ ยาจิโรเบะ พลังโจมตี 3,000 37,000 พลังป้องกัน 34,000 นี่นายโบโบ นายโบโบ พลังโจมตี 35,000 พลังป้องกัน 34,000 ระดับ 5 ดาว 245 ระดับ 5 ดาว ใช้ค้อน อันนี้ซ้ำ อันนี้ลูกแก้ว 5 ดาว โอเค